ก็คลิปนี้นะครับเราจะมาตั้งค่าปิดการอัปเดตแอปพลิเคชันแบบอัตโนมัตินะครับ ป้องกันมือถือช้านะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ เมื่อมีการอัปเดตแอปนะครับใน หลายๆแอปพร้อมกันนะครับ มือถือของเราจะรู้สึกว่ามันจะช้าลงไปนั่นเองนะครับ เพราะว่าการอัปเดตนั้นนะครับ จะดึงแรมของเรานะครับ เพื่อไปทำการดาวน์โหลดไฟล์เข้ามานะครับ ติดตั้งให้เวอร์ชั่นของแอปให้มันเป็นแอปเวอร์ชั่นใหม่ นั่นเองนะครับ เราจะทำการปิดอัปเดตได้อย่างไรนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไปที่ play store นะครับ กดเข้าไปที่ play store นะครับ แล้วมองไปที่มุมบนขวานะครับ จะมีรูปโลโก้ของเรานะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมาที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้นะครับ มาที่คำว่าการตั้งค่า นะครับ ต่อมาให้มาที่การตั้งค่าเครือข่ายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาที่คำว่าอัปเดตแอปอัตโนมัติตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าใครตั้งว่าผ่านเครือข่ายใดก็ได้นะครับ ในด้านบนนะครับ ถ้าเรามีเน็ต ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือเน็ตซิมนะครับ เมื่อมี เวอร์ชั่นใหม่ของ นะครับ เมื่อมีเวอร์ชั่นใหม่ของแอปนั้นๆมานะครับ มันจะทำการอัปเดตอัตโนมัติทันทีนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ถ้ามีแอป 10 แอปที่รออัปเดตอยู่ แล้วมันไปดึงเน็ตซิมของเพื่อนๆนะครับ ส่วนมากเน็ตซิมจะไม่ค่อยแรงเท่า Wi-Fi นะครับ เน็ตซิมจะไม่ค่อยแรงเท่า Wi-Fi นะครับ แล้วมันดึงเน็ตซิมนะครับ แค่นั้นแหละครับ มือถือก็จะช้าลงไปนะครับ ทั้งการดาวน์โหลดแอป ทั้งการ ดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะทำงานพร้อมกันนะครับ เมื่อนั้นมือถือของเราจะช้าลงไปทันทีนะครับ ถ้าจะอัปเดตจริงๆนะครับ แนะนำให้ผ่านทาง Wi-Fi เท่านั้นนะครับ หรืออยากจะมาอัปเดตเองนะครับ ให้กดอย่าอัปเดตอัตโนมัตินะครับ เมื่อมีการ ติ๊กที่คำว่าอย่าอัปเดตอัตโนมัตินะครับ มันจะไม่อัปเดตเลยนะครับ แล้วเราก็เข้าไปอัปเดตแอปด้วยตัวเราเองเมื่อเวลาที่เราพร้อมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ